ยกมือพนมวันทา กราบไหว้บูชาคุณพระพุทธ คุณพระธรรม พระอริยสงฆ์ มีหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อคล้าย พระกุวัดพนมรอก อำเภอท่าตะโก นครสวรรค์ ที่หลวงพ่อให้โอกาสได้พบข่าวเปิดกุวัดพนมรอก ในวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระกุวัดพนมรอกมีจำนวนทั้งหมด หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน องค์ แยกเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมทั้งหมด เจ็ดพัน องค์ แยกเป็นพิมพ์ พิมพ์ A ฐานสูง พิมพ์ B พิมพ์ C และยังรวมถึงหลวงพ่อคล้าย และพระปิดตา รวมทั้งหมดเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน องค์ พระชุดนี้ของเรา ทางเราได้ส่งตรวจทางกายภาพด้วยกล้องกำลังขยายคูณ หนึ่งพัน อีกทั้งยังส่งตรวจด้วยกล้องเซนอิเล็กตรอนอีกด้วย เป็นตัวอย่างทั้งหมด ห้า พิมพ์ แยกเนื้อโลหะทั้งหมด อายุของพระกรุชุดนี้ประมาณ หนึ่งร้อย ปีหรือมากกว่า เพราะต้องสร้างก่อนบรรจุกรุพระอุโบสถวัดพนมรอก พระกรุวัดพนมรอกเป็นพระยุคเล่นแร่แปรธาตุ หลวงพ่อเดิมท่านสำเร็จวิชาเล่นแร่แปรธาตุอยู่แล้ว ท่านก็สร้างพระชุดนี้ไว้เพื่อเป็นอนุสรณ์ถึงความสำเร็จในยุคเล่นแร่แปรธาตุ พระกรุวัดพนมรอกเป็นพระแท้ที่มีสนิมโลหะเป็นแท่งๆผุดขึ้นมาจากผิว คล้ายๆเม็ดผงชูรส วางเรียงกันแบบไม่เป็นระเบียบ วางทับซ้อนกับสนิมโลหะ เป็นตัวกำหนดอายุของทองเหลืองผสม พระกรุวัดพนมรอกเป็นของแท้ที่หายากมาก วัดพนมรอกเป็นชุดที่เก่าแก่ที่สุดของหลวงพ่อเดิม จากประวัติการเทียบเคียงเนื้อจากเครื่องเซนอิเล็กตรอน ใครไม่รีบเก็บตอนนี้จะเก็บอีกทีก็ราคาสุดเอื้อมแล้ว ติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook Kak Konplakna หรือโทร ศูนย์ แปด ห้า แปด หนึ่ง แปด สาม สอง แปด เก้า หรือแอดไลน์มาที่ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง ห้า สาม เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นไว้ที่หน้าจอได้เลยครับ